บอสชาตรีมองโจณัฐวุฒิชนะตะวันฉาย โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องบอสชาตรีให้สัมภาษณ์หลังชกนะครับ บอกว่ามีรีแมตช์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับความคิดของเขาเขาให้โจณัฐวุฒิชนะนะครับ มาก็เราก็มาดูคลิปกันมา
ครับเป็นคู่ของตะวันฉายกับโจเมื่อสักครู่นี้ถามว่าคุณจะได้มีแผนที่จะรีแมตช์คู่นี้เมื่อไหร่ครับ
ปีนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปีนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยากทำที่อเมริกาแต่ไม่รู้นะไม่ยังไม่รู้แต่เร็ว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 หน่อยโอเค ผมเข้าใจถ้าเกิด ทุกคนนึกว่า ตะวันฉายเขาชนะผมดูออกด้วยด้วยเพราะไฟมันแน่นมากแน่นมาก สูสีมาก แต่สำหรับผม คนเดียวผมไม่ใช่เป็นคนผมไม่ได้เป็นกรรมการ ผมนึกว่าโจณัฐวุฒิชนะแต่ผมไม่ได้เป็นกรรมการ
Okay, this question is.
ว่า ไอ้ว่าตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนที่อเมริกาดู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 ไฟนี้ทุกคนสนใจไอ้ว่าผมว่า มัน <coughs> มันสูสีมาก
ใช่
คิกบ็อกซิ่งมันสูสีแล้วก็มวยไทยสูสีทุกคนอยากดูครั้งที่สามผมว่านะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการให้สัมภาษณ์ของบอสชาตรีก็ยืนยันแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีรีแมตช์แน่นอนสำหรับโจณัฐวุฒิและตะวันฉายนะครับ ยังไงก็ต้องได้รีแมตช์นะครับ เพราะว่าจากไฟต์นี้มันก็ทำให้วันแชมเปี้ยนชิพเสียหายมากๆนะครับ เพราะว่าเขาถ่ายทอดสดทั่วโลกนะครับ และคนทั่วโลกก็มองว่าโจชนะนะครับ แต่ยังมีบางส่วนก็มองว่าตะวันฉายชนะอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้โทษที่ตัวนักมวยนะครับ ไม่ต้องโทษนะครับ ผมก็ไม่เห็นดีกับคนที่ไปด่านักมวย ผลแพ้ผลชนะมันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวนักมวยเลยนะครับ อย่าไปด่านักมวยนะครับ มันไม่ดีเลยนะครับท่านผู้ชม ทั้งสองคนนี้เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุดแล้วนะครับ เรื่องผลแพ้ชนะมันจะอยู่ที่ตัวกรรมการนะครับ น่าจะมีการอบรมกันอย่างมากนะครับ ในวันแชมเปี้ยนชิพดูจากตะวันฉายให้สัมภาษณ์ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เขาไม่ได้ดีใจอะไรเลยที่ป้องกันแชมป์ได้นะครับ ก็คือเขาก็รู้ตัวของเขาดีนั่นแหละ ทุกคนก็อย่าไปโทษตัวนักมวยนะครับ เขาไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะครับ หลังจากที่ต่อยเสร็จแล้วยังมาเจออะไรแบบนี้นะครับ ก็โปรดทุกคนก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีกว่านะครับ ถ้าจะโทษก็โทษกรรมการได้นะครับ <laughs> อย่าไปโทษตัวนักมวยเลย และเราก็รอดูการรีแมตช์ครั้งที่สามนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นคู่ประวัติศาสตร์ที่มีการรีแมตช์ถึงสามครั้งนะครับ ครั้งแรกก็ แบบค้านสายตา เอ้ยไม่ได้ค้านสายตาดิมันเบียดกันมากนะครับ ให้ใครก็ได้นะครับ ครั้งที่สองก็อาจจะค้านสายตาคนหมู่มากนะครับ และครั้งที่สามนี่แหละ น่าจะเป็นตัวตัดสินได้แล้วนะครับ บอสชาตรีก็บอกในปีนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ผมก็บอก ผมก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นประมาณอีก สาม เดือนน่าจะได้รีแมตช์กันนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่ได้เจ็บมากนะครับ และถ้ารีแมตช์กันแล้วแล้วก็ ONE Championship อาจจะกู้ชื่อเสียงขึ้นมาได้นะผมก็เป็นกำลังใจให้ตะวันฉายและพี่โจนะครับ พี่โจก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วก่อนจะเลิกมวยนะครับ แต่ก็มาเจออะไรแบบนี้ก็ก็รออีกนิดนะครับ แบตเตอรี่ยังน่าจะไม่หมดตอนนี้นะครับ แต่พี่โจณัฐวุฒิก็มีสปิริตมากๆนะครับ ก็คือเขาตัดสินให้ตะวันฉายชนะไม่มีโวยวงโวยวายนะครับ ตบมือให้กับตะวันฉายด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห แบบทำยังไงก็หล่อนะครับ ถึงหน้าตาจะสู้ไม่ได้ แต่นิสัยสุดยอดมากนะครับสำหรับโจณัฐวุฒิเราดูเขาแบบสัมภาษณ์อะไรแบบก็เท่ไปหมดเลยนะครับ โอ้สุดยอดจริง ๆนะครับ นี่แหละนะครับเขาก็บอกว่า คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะครับ วันนี้ผมถึงจะเข้าใจนะครับ <laughs> สุดยอดจริงๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย